สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้
โอ้ยมันแดดคักแดดเนี่ย
คุณลุงขึ้นมา
ก็
ป้าว่าจะลงไปหาที่สวนข้างล่าง
มันผ้าอยู่
คุณลุงไปตัดหญ้า พอคุณลุงจะตัดหญ้าไว้ก่อนที่จะเข้ากรุงเทพเกรงไฟจะมานะคะ ก็จะไปตัดหญ้าออกจาก ต้นไม้ คุณลุงตัดได้กี่ต้นแล้ววะนี่
สองแถว
แต่ยังไม่ถึงครึ่งใช่ไหม ตอนนี้ก็ มาดูช่างนะคะ พอดีช่าง จะมาทำให้ วันนี้เท ฝาข้างน่าจะเสร็จอยู่ช่างว่าจะเสร็จอยู่ แต่เทพื้นคงเป็นอีกวันหนึ่งคงเป็นวันที่มาแกะแบบมันบ่สร้าง
ครับ
วันที่มาแกะแบบ
ตัวนี้ว่าเท่เนาะ
บ่ค่ะค่ะเทแต่นั้น
เพราะว่ามันเฮาสิอาจจะเลี้ยงกบบ่ บ่ได้ใช้น้ำหลายนะ
แต่ว่าถ้าสร้างอันเทอันนี้แล้วสิได้ซื้อปูนเพิ่มเท่าใดก็บอกแหน่เด้อ
ครับ
ให้อาจารย์วันจันทร์ไปเอามาไว้ให้ แต่ว่าหินกับทรายน่าจะพออยู่บ่หรือจั่งใด
สูสีแต่ข้ออยู่ดอก
แต่ก็มันเนี่ยสร้างว่ามันได้เติมกันไป
บ่แล้วอันคันให้เราเทก็ให้เราเทอย่างดีเลยบ่อันใดบ่พอเราก็ซื้อตืมนะสร้าง เอาให้มันมาตรฐานไปเลยบ่นั่น
ในหน้าปูน
กะว่า
ไม่ดอกประมาณว่าเปลืองหลายปานใด
อันนี้แหละนะคะ ก็มาลุ้นให้กำลังใจช่างพี่น้องเบิ่งแหน่มันแดดร้อนหลายคุณลุงจนตัดหญ้าไม่ได้นะคะ มันแดดเกินไปต้องตัดเช้าเย็นเอานะคะ ก็ขึ้นมาอุ้ยนางไหมทองไหมเพิ่นคือคักแท้เด้อยู่อัน กับตาแหมมึงหันเห็นประตูหลุดแล่นออกไปบัดนี้เห็นตามากก็ย้อนเพิ่นกลับมา <laughs> อันนี้นะคะ ก็โอ้เก่งๆสร้าง เริ่มโกย ดินออกจะหมดแล้วนะคะ โอ้ยต้องโกยดินออกพี่น้องเอ้ยกลัวจะเทพื้นได้ตอนแรกว่าบ่เทคุณลุง
ฟองมันหูนะ
ยังอยู่
ยังเงิน
จะเจาะ เอาไปหาเอา
ตอนแรกคุณลุงว่าจะไม่เทโอ้แต่ตอนนี้ก็จะให้ จะต้องเทเพื่อความให้มันมาตรฐานด้วยกันกับผนังนะคะ พื้นก็บางทีมันอาจจะบางมันอาจจะซึมได้แบบนี้ ช่างเวลาเขาเทอีกเขาสิต้องใส่กันซึมน้ำอยู่แม่นบ่คะ
ครับ
อันนี้น้ำยากันซึ่งเขามี
ใส่กันซึม ค่ะ
ขวดข้อขาว
อันนี้บ่คันเอาออกค่ะอยู่คือเอาออกแล้ว
ขาว
เออ สร้างเอาออกแล้วบ่ นี่ นี่ห้องนี้
น่ะ
เราออก
เอ้ย มันสิบ่ได้
นี่บ่
ค่ะ ค่ะ
เคาะออกแล้ว
โอ้ โอ้ นี่ไงเคาะออกแล้ว พอดีว่ามันจะได้มีทางเดินที่กว้างหน่อยเนาะ เพราะว่ามันกีดขวาง เป็นกิจกรรมของหลานนะคะ เพิ่นเอามาเฮ็ดอันอิหยังวิทยาศาสตร์เพิ่นแต่ตอนเพิ่น <laughs> แต่อยู่ ม.ต้นนั่น เอ้ย ไม่ใช่ แต่อยู่ ม.6 นู่นนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยวป้าจะต้องไปเอาปุ๋ยใส่ต้นไม้ด้วย แล้วก็รดน้ำต้นไม้ไปด้วย ก็แวะมาดูช่างนะคะ เพื่อนก็กำลังมาทำต่อให้เสร็จนะคะ โน่นยังเหลือด้านโน้นที่ช่างกำลังตักดินจะต้องตีแบบอีก แล้วก็ด้านโน้นอีกนะคะ บ่อเล็กก็ต้องตีแบบให้เสร็จในวันนี้ เทให้เสร็จวันนี้ แล้วอีกวันหนึ่งที่มาแกะแบบช่างก็จะได้
มันเอาไปเฮ็ดปุ๋ยได้เลยนะ
ช่างก็จะได้มาเทพื้นอีก จึงจะเสร็จนะคะ
ไปใส่เงาไม้นะ